ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม ก็ เมื่อเช้าก็ไปอาหารให้อาหารเป็ดไก่ แล้วก็ <coughs> เสร็จภารกิจช่วงเช้าก็วันนี้จะจะขุดมันนะครับผม ก็เตรียมมาตัดต้นมันกันครับผม ก็ลูกค้าท่านใดที่สั่งจองต้นพันธุ์ไว้นะครับ ก็ เตรียมตัวมารับได้เลยนะครับผมเราตัดกันสดใหม่เลยครับ ก็ฝั่งนู้นก็วางน้ำหยดไปแล้ว ครับเดี๋ยวจะพาไปดูหัวมันสักนิดหนึ่งถ้าท่านมีโอกาสวันนี้นะครับเนี่ยช่วงวันสองวันนี้ผมกำลังขุดมันอยู่ก็ อยากจะให้แวะมาดูครับผม พอบางคนบอกว่าเอ๊ะแถวนี้ทำมันกันจะได้ดีจริงเหรอ ก็อยากให้มาดูครับ อ่ะ
เดี๋ยวคนขุดกำลังมาเลย
<laughs> พี่ป๊อกอันนี้ต้นมะละกอเหรอ
รอรอครับผม
<laughs> มันใหญ่เท่าเท่าขาคนนะครับต้นมันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวดูหัวนะครับ
ผมไม่ใหญ่วะ
ครับ หัวก็ค่อนข้างใหญ่อยู่ครับ
สิบเดือนไง
มันเอ่อเก้าเดือนเก้าเดือน
เข้าเข้าเดือนสิบยัง เก้าเดือนเต็มปิ๊บเลย
เก้าเดือนเต็มใช่
มาเข้าเดือนสิบละ
ครับเพราะวันนี้เดือน ธันวาแล้วครับผม
แต่ว่ามาดีเลยเขาแกอะ คือคุณหน่อย เขาว่าแรงดีไม่ใช่เหรอ คุณ ไปทำเฟรนช์ฟราย
จะเอาไปทำเฟรนช์ฟรายกิน อ่า ต้นมันหรือต้นอะไร โอ้ยของฉันใหญ่กว่านี้สิ อ้าว อ้าวไม่เชื่อก็ต้องไปดูสิงั้นเออ ก็จะโชว์หัวให้ลูกค้าดูหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวก็จะถอนกันหมดนี่แหละ เห็นไหมมัน ที่ก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่ดินก็แบบเดียวกันแล้วทำไมแกปลูกก็ไม่ใหญ่เหมือนฉันปลูกอย่างนี้ล่ะ ฮะ ฝั่งนู้นน่ะฝั่งริมถนนน่ะ นี่ผมคิดว่าน่าจะยี่สิบกิโลกว่าๆนะดีไม่ดีอาจจะถึงสามสิบด้วยซ้ำ
ต้นมะละกอ ต้นมะละกอ
<laughs> ต้นมะกอไง มันไม่ใช่ต้นมันนะดูดิ
อึ๊บ
แมคโครไหมล่ะคุย
อ่าต้องแมคโคร เออก็ดีเหมือนกันเนาะ
โคยังไม่มารอแล้วขุดบ่อ
ของใคร
ต้นดอก
เหรอ
ขุดต้นตะกบ
เหรอ
โหตัวว่า
แล้วมาตัดมัน
ไม่รอแม่งแล้ว
จ้ะไม่ต้องรอล็อกนี่มามีอะไรก็ทำไปก่อน
เพิ่งเห็นนี่เลยเด้อทำของใคร
ทำมากี่ปีแล้วป้าตุนอะ
ไม่มีหรอกอย่างเงี้ย
มีไหม
เออไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
ตั้งแต่แกทำมันมาแกยังไม่เคยเห็นหัวใหญ่เท่านี้ใช่ไหม
ไม่เคยเห็นใหญ่อย่างขนาดนี้เลย
อ่า
แถวบ้านก็ไม่มีใหญ่ขนาดนี้
อ่านั่นแหละ
อ๋อแม่โคไม่มาดิเขาจะเอาแม่โคมาขุดบ่อ
บ้านก็ ก็ไม่เห็นแม่มาบอกโอ้มาไปตัดต้นมัน พักเถอะอย่ามาในนี่เลยเสียเวลา มานั่งรออันนี้ต้นทำไมมาเลย
มา
มาเลยเลยต้นเถอะ
ตัวนี้น่าจะเอาไปโชว์นะนี่เนาะ
เอาขึ้นมาได้
นี่ นั่นแหละต้องเอา
อันนี้ น้ำ
ครับขอบคุณครับไว้นั่นแหละเดี๋ยวผมจัดการเอง
ไม่เลย ไม่รู้ละ
อ้าวข้างล่าง
เออระวังนะพี่ป๊อก
ต้นนี้ของหนูเหรอ
มันยาวไปถึงนู่นนะ
โอ้ย
ไม่หัวนี้อยากจะโชว์สักหน่อยนะมันใหญ่จริงๆพวกคราวที่แล้วนี่มันมีหัวเดียวห้ากิโลใช่ไหมคราวที่แล้วเนี่ยฮะท่านผู้ชมคราวที่แล้วเนี่ยไอ้ตรงสามงานตรงนั้นอ่ะ มีหัวใหญ่สุดประมาณหัวเดียวอ่ะห้ากิโลไม่ใช่ต้นนะคือแค่หัวเดียวอ่ะ
ไม่บ้านใคร
ครับ
หมดเลยอ่ะรู้รถ ได้รถอ่ะ
ก็ท่านที่จริงๆผมอยากให้ คนในย่านนี้นะครับมาดูงานหรือว่ามาดูสวนของเรานะครับผม <laughs> คนคนเนี่ยฮะต้องต้องเอ็นต้นขึ้นมาแล้วตัดครับดูความสูงของต้นพันธุ์มันนะครับผม มันสูงมากครับนี่คือมันเก้าเดือนเต็มแล้วครับผม คนนี้เตี้ยไปเลยเมื่ออยู่ในใน อ่าดงมันของผมครับผม ความสูงความสูงนี่
จะขึ้นไม่ได้เนี่ยไงอ่ะ
ประมาณ
กลัวก็ขาด
ถ้าสูงสุดเลยนะ ตั้งแต่นี่ถึงยอดประมาณหกเมตรนะฮะ ก็ถึงบอกว่าอยากให้ท่านผู้ชมมาชมมาเห็น เพราะว่าบางครั้งเราบอกไปว่าต้นพันธุ์เราสวยสมบูรณ์ เราปลูกในนาแล้วก็ผลผลิตได้
หืม
ได้ใหญ่โตมาก
เหรอ
<coughs> ก็เลยอยากจะให้ท่านผู้ชมมาชมกัน
อืมต่อไปก็ว่าอย่างนี้เลย
ครับ
นี่นะสะพายได้ไร่ยี่สิบตันอย่างนี้นะ
ครับ
ไปก็ไปก็
ปีนี้ก็ได้ยี่สิบไร่ละยี่สิบตันนะนะ
ไม่ใหญ่ขนาดนี้นะตะไคร้
ครับ
แต่ของเขาเสมอ
ของเราไม่เสมอกัน
ก็ไม่เป็นไรของเราขนาดนี้ก็ถือว่าพอใจแล้ว โหไม่โยกเลยอะ
ต้องเอาโฟวินมาบอก โบราณไม่ต้องเอาโฟวินมาใส่โซ่มาดึง
<laughs> โซ่มาฉุดเนี่ยครับ ก็
ตัดทางไหนไปทางไหนเนี่ย
วัน วันนี้นะครับวันที่เอ่อ สาม
ไอ้ขวานไอ้หมวกจะมาตัดตาย
ธันวานะครับผม หกสามครับผม
โค้ชเขาบอกว่า
ก็
ตัดต้นลงลงลงแล้ว
เนี่ยฮะคราวที่แล้วก็
เนี่ย
สามงานกว่านั้นก็
วางมันต้นมันยาวมันไม่ใช่ต้นสั้น
ได้ไป สิบกว่าตันสิบเอ็ดตันครับผมนี่ก็
วางให้มันเสมอตัดให้มันดีๆหน่อยได้ตัดต้นมัน
ลองดูวันนี้ทั้งหมดเนี่ยพื้นที่ทั้งหมดมันสี่ไร่แต่เราก็ตัดไปประมาณสาม เอ่อขุดไปแล้วประมาณสามงานกว่าครับผม ก็วันนี้ถ้าตัดคืออยากจะตัดให้หมดนะครับ ถ้าหมดได้ก็จะหมดถ้าหมดไม่ได้ก็ ก็จะเอาเท่าที่ได้นี่แหละ โยกไหมพี่ป๊อก
เออแล้วก็ให้
โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้วนี่นี่มันฝังอยู่ทางนี้เนี่ยหัวใหญ่เนี่ยเนี่ยมันไม่โยกตัวเนี้ย เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย
เออนี่
เนี่ยต้องตรงนี้ แซะตรงนี้หน่อย ครับ เนี่ยฮะท่านผู้ชมก็คือน้ำที่เราดูดมาทำน้ำหยดมันก็จะมีในร่องน้ำอย่างนี้นะฮะที่ส่งมาเนี่ยนี่ก็คือดูดได้ไม่เยอะหรอกครับได้ไม่นานเท่าไหร่ ประมาณเดือนสองเดือนก็หมดละแห้งหมดละ เออระวังพี่ป๊อกมันยาวนะ
ไหลมัน
มันไหลออกมายาวเลยตัวเนี้ย เออนี่พอมันมีหลายคนมันก็จะไวขึ้นนะ
ใช้แดดฝนเนี่ย
มันก็ต้องตัด ตัดแค่เอาไปรถหนึ่งก่อนแหละจะได้
ถ้าถ้ารถหนึ่งก่อนสิบหกล่องนะ
จะได้มัด
อ่าถ้าเอารถหนึ่งก่อนก็สิบหกล่อง
จะได้มัดแล้ว
เพราะว่าวันนั้นก็โอ้โห
วันนั้นแค่สิบสี่ร่องนะ
ใช่วันนั้นสิบสี่ล่อง ก็
อันนี้แต่นี่แถวมันยาวนะวันนั้นสิบสี่ร่อง
อย่า เอ้ยมันใกล้เคียงกันไม่ใช่เหรอ
พันป่ะ ได้แปดสิบแถวแปดสิบต้น
ก็ไม่เป็นไรคราวที่แล้วก็ยางแตกก็ใส่เกินน้ำหนักนั่นแหละเดี๋ยวคราวนี้ก็ <laughs> ไกลแล้วพี่ป๊อกมีข้างล่างอีกนะผมว่ามีข้างล่างอีกนะ นี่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 ตรงนี้แหละ นี่ปลายมันพี่ป๊อก ขุดตรงนี้ออก แหมพอจะทำให้มันสวยนี่มันก็ยากเหมือนกันนะหัวมันยาวใหญ่เนี่ย เนี่ยมันตรงนี้มีหัวอีกนะผมว่าเนี่ย
นี่สุดเลยเนาะ มีหน่อย
พี่ป๊อกลองตรงแซะตรงนี้ดูดิ
นี่
สุดแล้วมั้งหัวนั้นอ่ะ เนี่ยฮะคือดินเวลามันแข็งเออเวลาดินแห้งนะมันจะแข็งครับดินเหนียว ครับแต่ก็ดูหัวเอาแล้วกันครับท่านผู้ชม ก็จริงๆผมอยากให้คนในย่านนี้ลองแวะเวียนมาดูนะครับ ว่าผลผลิต ต้น มันของเราเป็นยังไงครับผม ก็ <laughs> น้าแกต้องโน้มกิ่งออกมาตัดครับเพราะว่าตัดไม่ถึง นะ แล้วเราก็ตัดทิ้งไปตั้งเยอะนะครับ ต้นพันธุ์ ปลายมันครับผม ก็ท่านที่จองไว้นะครับผม ก็ สะดวกก็มารับได้เลยครับ เพราะว่านี้เราตัดกันสดใหม่นะครับก็คือไม่ได้ตัดทิ้งไว้นานครับท่านที่จะเอาไปปลูกนะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นอีก นิดนึงครับใกล้จะสุดละ โยกแล้วโยกแล้ว
วะ ไม่เชื่อกันเลย
อ่าโยกแล้วโยกแล้วโยกแล้ว
หืม
<laughs> อ่า
ถึงแล้ว
ขึ้นแล้วนี่ขึ้นแล้วเนาะ พี่ป๊อกคิดว่ามันมีแทงลงล่างอีกไหมไม่มีเนาะเนาะไม่มีแล้ว
ไม่มีอะ ทางล่างเราก็วางไปขึ้น
ใช่เพราะถ้าแทงล่างคงไม่ขึ้นแล้ว